สินค้าใหม่ ฟูกที่นอน Lazy Cat รุ่น 2 in 1 จะปูทับบนที่นอนเดิม หรือปูบนพื้นก็ได้ โปรดระวัง ของแท้ต้องมีโลโก้ Lazy Cat เท่านั้น ถ้าที่นอนที่ใช้อยู่ทำให้คุณนอนหลับไม่สบาย อย่าเพิ่งซื้อที่นอนใหม่ เสียเงินตั้งหลายหมื่น ให้ฟูกนอน Lazy Cat 2 in 1 ช่วยคุณสิคะ ช่วยประหยัดพื้นที่ในห้องของคุณ พับเก็บง่าย ขนย้ายสะดวก เพราะมีน้ำหนักเบา จะใช้ปิกนิก หรือท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้ สบาย สุดคุ้ม เพราะใช้ได้ถึง 2 แบบ แบบที่ 1 วางปูนอนบนพื้น ประหยัดเนื้อที่ ประหยัดเงิน แบบที่ 2 ปูทับที่นอนเก่า เพิ่มความนุ่ม สบาย ไม่ปวดหลัง ผลิตด้วยผ้า super soft แบบพิเศษ นุ่ม แถมระบายความร้อนได้ดีกว่า ทำให้นอนหลับสนิททั้งคืน อย่าไปเสี่ยงซื้อกับร้านที่ไม่ใช้รูปสินค้าจริง อาจโดนหลอกไม่ได้ของตามภาพ ซื้อกับ Lazy Cat ไม่เสี่ยง เพราะมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ การันตีคุณภาพจากลูกค้าจริงกว่าพันราย พิเศษ โปรโมชั่นเฉพาะเดือนนี้ ส่วนลด 50% สั่งซื้อเลยก่อนของหมด ทาง Line @LazyCat หรือโทร 061-547-9383 แล้วไปนอนหลับสบายๆด้วยกันนะคะ